โอ้สวัสดีครับ FC วันนี้เดี๋ยวมาดูทีมงานหน่อย ไปไหนเนาะนี่ ไอ้หนุ่มไวไฟ โอ้จอดเติมน้ำมันครับ สวัสดีครับเตนา
โอ้ย
ฮะ
เสียนุ้ยบ้างเนี่ย
ครับผมครับผม
โอ้
ไปเกี่ยวไหนนี่
ดูเพจอยู่ ไปเกี่ยวอุบลมา
เหรอ
ครับไปนาปังอุบลมา
แล้วจะไปไหนอ่ะ
จะไปสระแก้วต่ออีก2 คัน
เหรอโอ้
ไปไอ้โคคานเนี่ย
อันนี้เพิ่งออก ได้
อันนี้ออก2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วบ่ โอ้โหนี่ครับ ออนิวโปร S9000
ผมดูไอ้ที่เอาไฮเสกมาคันหนึ่งเนี่ยเหรอ
ของญาติ
ของญาติเหรอเห็นเข้าเห็นโพสอยู่
ครับ แล้วไปเกี่ยวนาปรังมาบ่
ครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เกี่ยวนาปังอุบลนะไม่เสร็จหรอกแต่ผมนัดสระแก้วไว้ไงเลยต้องเอารถออกมา
อ๋อ เป็นไงคุ้มไหมคุ้มทุนไหม
ได้อยู่
ไป
ครับครับเดี๋ยวเจอกันผมติดตามเพจดู
เอา เดี๋ยว ครับผมครับผม ไปสระแก้วต่อหรือเปล่า
สระแก้วต่อ
อ๋อ โอ้ มีกี่คันนะตอนนี้2 คัน เอาครับผม เสีย ดีครับ โอ้ใช้เทรลเลอร์รุ่นนี้เลยเหรอ ไปแล้วครับอ้าวโอเคครับผม ไปเกี่ยวนาปรังมาครับ ดีครับผม แม่สุดจัดเลยครับ มาเกี่ยวข้าวที่สุรินทร์นะครับ เกี่ยวข้าวนาปรังก็ เดินทางไปยังสระแก้วต่อเลยครับ โอ้ เอาบายบายครับฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ